ตอนนี้นะครับเราอยู่กับงาน meeting นะครับจากชาวแกนบางกอกนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะครับลานจอดรถดาดฟ้านะครับมาร่วมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับสำหรับชาว Grand Filano นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับวันนี้ก็มาจัดเต็มเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ คันเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับร่วมของแจกทั้งหมดนะครับวันนี้เรามีประกาศสำคัญด้วยนะครับก็คือในเรื่องของงาน PIRANHA Special Meeting ครั้งที่สองนะครับที่จะจัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับผมที่ลานอเนกประสงค์นะครับใต้สะพานพระรามแปด รายละเอียดนะครับประประกาศออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะมาร่วมนะครับเรามีกิจกรรมอีกเยอะเลยที่เราจะต้องประกาศออกไปนะครับผมอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของบรรยากาศงาน meeting กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับผม ใครที่ สายแต่งครับอยากจะมี Grand Filano คือมี Grand Filano อยู่แล้วนะครับอยากจะแต่งนะครับผมตอนนี้ Piranha ก็มีของแต่งรองรับแล้วรวมถึงแบรนด์ partner นะครับที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ Grand Filano Hybrid ครับไว้เจอกัน ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ที่ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานพระรามแปดไว้เจอกันครับชาวแกน